สุดยอดวิธีการยิงประตูปี สองพันยี่สิบสอง ทำยังไง เวลาที่พูดถึงการยิงประตูนะครับ หลายๆคนก็นึกถึงเรื่องของการยิงประตูให้แรง การยิงประตูให้แม่นยำ การยิงประตูให้เข้า ถูกไหม แน่นอนละ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าแบบถ้ามันยิงไม่เข้า เออ ยิงไม่แรง ยิงไม่แม่น มันก็ มันก็ไม่ได้ประตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็คงไม่เรียกว่าสุดยอดการยิงประตู แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย การที่เราคิดแบบนั้นเนี่ย มันอาจจะเป็นการที่เรากดดันตัวเองมากไปสำหรับมือใหม่ เพราะว่าสังเกตป่ะ เวลาที่เรายิงประตูอะแล้วมันไม่ได้ดั่งใจอะเราอยากให้มันเข้าสามเหลี่ยมมันไม่เข้าอะเราทำมาไม่ต่ำกว่าสิบครั้งหรือร้อยครั้งอะไรเงี้ยมันแบบ มันไม่ มันไม่ได้ดั่งใจอะเราก็ไม่รู้ทำยังไงแล้วอาจจะท้อใจนะครับ ผมจึงให้ทุกคนมองเป้าหมายที่มันใกล้ตัวกว่าเดิม ที่มันสามารถที่จะจับต้องได้จริงๆ โอเคนะ สุดยอดการยิงประตูข้อแรกเลยนะครับ สุดยอดวิธีการยิงประตูข้อแรกเลยนะครับ เล่นไม่เกินสามจังหวะ แล้วยิงประตูได้ทันที เวลาที่เราได้บอลเนี่ย ผมนับเป็นหนึ่งจังหวะเลยนะครับ เราจะนับเป็นหนึ่งจังหวะ และพอที่เราแตะจังหวะที่สองไม่รู้นะครับ แตะออกซ้ายออกขวาเลยก็ตาม เราจะนับเป็นสองจังหวะ และเมื่อใดก็ตามที่เราตวัดเท้ายิงประตู นั่นคือจังหวะที่สาม ดังนั้นเวลาที่เราอยากยิงประตูให้แบบเจ๋งสุดๆน่ะ เราจะต้องเล่นไม่เกินสามจังหวะ นั่นคือเราได้บอลปั้ง เราแตะออกข้างด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ยิงประตูได้แล้ว และผมไม่สนใจด้วยนะครับว่าจะเข้าหรือเปล่า ผมสนใจอย่างเดียวคือเราเล่นเกินสามจังหวะหรือเปล่า นี่นี่อันนี้สำคัญกว่านะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าต่อให้เรายิงแม่นขนาดไหน แต่เราไม่เราเขาเรียกว่าไง เราช้าเกินไปอ่ะ จังหวะการยิงของเราไม่เร็วพอคู่ต่อสู้มาปิดหมด เราก็พบว่าเฮ้ยมันมันยิงไม่ได้ แล้วเราก็ส่งคืนหลัง แล้วแล้วเราก็ไม่ได้ยิงนอกป่ะ ใครเล่นกองหน้าผมว่ารู้ดีอ่ะ หรือใครที่อยู่ในสถานที่ต้องยิงประตูแล้วเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ที่แบบอีกฝ่ายอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วแบบ เรายิงได้นะ แต่แบบยิงไปแล้วติดแน่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าจังหวะของเราอ่ะ มันไม่เร็วพอ ดังนั้น ผมถึงให้ทุกคนเล่นไม่เกินสามจังหวะ มันจะได้ไม่ช้าเกินไป เวลาที่คู่ต่อสู้มาปิดเนี่ย เขาจะได้มาปิดไม่ทัน โอเคนะครับ ต่อมาข้อที่สอง สุดยอดการยิงประตู วิธีการยิงประตู ข้อที่สอง เราจะต้องเล่นไม่เกินสองจังหวะ นั่นคือพอเราพอเราได้บอลปุ๊บเนี่ย ได้บอลปุ๊บแล้วนะครับ ยิงได้แล้ว ก็คือไม่ผมไม่สนใจนะว่าจับบอลด้วยข้างเท้าด้านไหนหรืออะไรไง คือได้บอลปั้ง บอลแตะเท้าปุ๊บ นับเป็นหนึ่งจังหวะ อีกจังหวะหนึ่งยิงได้แล้วนะครับ แน่นอนนะครับ หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยยากอะไรอย่างเงี้ย นั่นคือที่มาของคำว่า first touch สัมผัสบอลแรกนะครับ เราถึงต้องแบบจับบอลปั้งแล้วยิงได้ทันที อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ จับบอลปั้ง แตะบอลปั้ง จังหวะที่สองต้องวิ่งเข้าไปยิงแล้วนะครับ จะไม่มีอย่างนี้นะครับว่าแบบจับบอลปุ๊บแล้วก็แบบอะไรนะ สเต็ปเท้านิดนึง จัดท่าทางร่างกายแล้วก็ยิงคือแบบมันช้าไป ดังนั้นนะครับ ได้บอลปั้ง ได้บอลปั้งนี่คือแบบเท้าแตะบอลแล้วนะครับ แล้ววิ่งเข้าไปยิงได้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจ เวลาที่บอลเคลื่อนที่เข้าหาตัวเรา เราจะแตะบอลไปที่ไหน เราจะ first touch ไปที่ตรงไหนของสนามของร่างกายของเรา เราจะแตะบอลไปด้านซ้ายหรือด้านขวา บอลมันเคลื่อนที่มาปั้งอย่างเงี้ย เราจะแตะบอลไปทางไหน อ่า สมมุติแตะออกซ้ายปั้ง เป็นไงครับ เราก็จะวิ่งเข้าไปยิง ทางด้านซ้าย โอเคนะ แบบนี้ และสุดยอดวิธีการยิงประตู ข้อที่สาม พอบอลเคลื่อนที่เข้ามาหาเราปั๊บ เรายิงทันทีนะครับ ไม่มีการจับบอล ไม่มีการแตะ ไม่มีการแต่งบอล บอลเคลื่อนที่เข้าหาตัวเราเมื่อไหร่ ทำประตูทันที มงเข้าไป ยิงเข้าไปได้เลย และอย่างที่เราน่าจะคุ้นเคยแล้วก็รู้นะครับ ก็คือผมจะไม่สนใจ เราไม่ต้องสนใจว่าแบบมันจะเข้าไม่เข้า รู้แค่ว่าเราเล่นจังหวะเดียว โอเคนะ ให้เรารู้จังหวะก่อนนะครับ พอเรารู้จังหวะแล้วอะเราจะรู้ตัวเองนะครับว่าในสถานการณ์แต่ละสถานการณ์น่ะ เราจะยิงประตูในจังหวะไหนได้บ้าง อย่างคู่ต่อสู้เต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแบบโหล้อมรอบตัวเรา ถ้าเราจับบอลปุ๊บ แล้วแบบพยายามแต่งบอลคลึงบอลอะไรเงี้ย คู่ต่อสู้มันรุมแย่งแล้วช่องปิดแน่เลย เป็นไงครับ ก็ไม่ได้ยิง ดังนั้นพอเจอเหตุการณ์แบบคู่ต่อสู้มารุมแย่งอย่างเงี้ย เป็นไงครับ บอลเข้ามาหาตัวเรา แล้วก็ยิงได้เลย โอเคป่ะ และการที่เราจะยิงได้เลย มันเราต้องทำไง เราต้องจัดท่าทางให้ไว เราต้องเตรียมตัวไปแล้ว คือความคิดของเราเนี่ย มันมีผลนะครับ ต่อร่างกายเรา สมมุติว่าแบบอยู่ดีได้บอลอย่างเงี้ย แล้วเราเราก็งงนะว่าแบบ เฮ้ย อยู่ดีได้บอล เอาไงดีอะไรเงี้ย มองหาเพื่อน มองหาประตู ซึ่งมันก็จะช้าไปนะครับ ในขณะที่เรามองหาคู่ต่อสู้ก็มาแย่งเข้าข้างหลังเราอะไรอย่างเงี้ย เราเจอบ่อยๆถูกไหม ดังนั้นนะครับ ให้ทุกคนจำสามข้อนี้ เวลาลงสนามปั้งนะครับ ลงสนามปุ๊บเนี่ย คิดไปเลย ใครที่เล่นปีกเล่นกองหน้าจะจะเจอบ่อยนะครับ ให้เราถามตัวเองไปเลยว่า เฮ้ย เราจะเล่นกี่จังหวะ แล้วยิงประตู และและมันไม่ใช่การส่งให้เพื่อนนะครับโอเคป่ะมันไม่ใช่การส่งให้เพื่อนผมบอกเลยนะครับมันไม่ใช่การส่งให้เพื่อน เพราะว่า นี่คือหัวข้อสุดยอดการยิงประตูในปี สองพันยี่สิบสอง เพราะถ้าเราส่งให้เพื่อนเนี่ยกว่าเพื่อนจะส่งบอลมาด้วยคือแบบ มันช้าไปโอเคป่ะ ผมเน้นทักษะเฉพาะตัวส่วนบุคคลเลย คือเราได้บอลปุ๊บเรายิงได้อะ เรารู้ตัวว่าเรากำลังเล่นอะไรอยู่ โอเคไหมไม่ใช่แบบได้บอลแล้วก็ เออหาจังหวะพร้อมแล้วค่อยยิงมันไม่ใช่อ่ะ เพราะต้องสร้างจังหวะให้ตัวเองพร้อมก่อน พอมันพร้อมแล้วอ่ะบอลมันมายังไงมันก็ยิงได้หมดอ่ะ เอาง่ายๆสมมติว่าบอลมันเคลื่อนที่มาช้าๆนะบอลไหลมาช้าๆแบบเป็นไงอ่าเรามีเวลาแบบวิ่งไปยิงง่ายๆเลยใช่ไหม แต่ถ้าเกิดบอลมันพุ่งมาแบบปุ้งแบบเพื่อนเปิดแรงมาก ต้องเปิดเร็วอะไรอย่างเงี้ยปั้งเป็นไงโหบอลพุ่งเร็วขนาดนั้นเราเราจะหลบด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเราจะแบบ จะท่าทางร่างกายไม่ทัน โดนบอลบอลอัดซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นเป็นผลจากการที่เราไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมความคิดมาก่อน ดังนั้นผมจะให้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่ชี้นำทุกคนว่าเฮ้ย เวลาลงสนามแล้วจะยิงประตูอะ คิดไปเลยนะว่าเราจะเล่นกี่จังหวะ ถ้าเล่นสามจังหวะเป็นไง เราก็ต้องเป็นไงครับ เราก็ต้องมีเวลาในการ เล่นมากขึ้น เราต้องมีพื้นที่มากพอที่จะเล่นสามจังหวะ ถ้าสองจังหวะล่ะถ้าหนึ่งจังหวะล่ะเป็นไง นั่นแสดงว่าพื้นที่ในการเล่นของเราอ่ะ มันน้อยหรือมากครับ อ่ามันน้อยแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบยิงทั้งหมดทั้งมวลที่ผมบอกทุกอย่างที่ ที่ผมแนะนำทุกคนน่ะมันมาจากเหตุการณ์จริงนะครับ อย่างยกตัวอย่างกรณีที่ผมเล่นที่ผมใช้อยู่อ่ะ เวลาที่ผมผมได้บอลใช่ไหม ผมแตะหนึ่งครั้งแล้วผมยิงได้เลย ผมแตะหนึ่งครั้งผมยิงได้เลยเพราะอะไรนะครับเพราะอะไร เพราะว่าในสถานการณ์นั้นน่ะเป็นสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้อยู่ข้างหน้าผมเต็มไปหมดเลย ถ้าผมได้บอลปุ๊บแล้วเลี้ยงหรือว่าได้บอลปุ๊บแล้วยึกยักนิดนึงอะไรเงี้ย จังหวะการยิงนะครับมันจะน้อยลง คู่ต่อสู้ก็มาปิดมุมการยิงของผมหมด ผมจึงเล่น สองจังหวะ แตะหนึ่งครั้งแล้วยิง ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเลียนแบบผมโอเคไหม ในสถานการณ์พื้นที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเล่นสามจังหวะก็ได้แบบ รับบอลปั้ง นะครับรับบอลแล้วนะรับบอลบอลอยู่กับตัวแล้วนะ แล้วแตะออกข้างแล้วยิงก็ได้ที่ผมให้แค่สามจังหวะมากสุดเพราะว่า มันเป็นสุดยอดวิธีการยิงประตูที่แบบ ที่มันดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ ลองสังเกตสิเวลาที่ เวลาที่เพื่อนเรายิงประตูอ่ะหรือเวลาที่เรายิงประตูอ่ะใครเล่นเกินสามจังหวะ มักจะไปไม่ได้มักจะยิงไม่ได้ยิงไปก็แล้วติดลองสังเกตนะครับ แล้วผมก็ไม่นับวิธีการแบบเออเราต้องทำชิ่งต้องเลี้ยงแหวกลุยคือมันเป็นทักษะอื่นมันไม่ใช่การยิงโอเคไหม ผมเน้นที่การยิงประตูและแน่นอนนะครับเวลาลงสนามจริงมันมันจะแบบมันอาจจะไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกมาก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องกลับไปฝึกตรงนี้ นั่นคืออะไร นั่นคือเราได้บอลปั้ง เราแตะออกข้าง แล้วยิง หรือได้บอลปั้ง จับบอลให้นิ่งก่อน แตะออกข้างนะครับ แล้วก็ยิง หรือบอลมาปั้ง เป็นไง อ่า เราพลิกตัว หรือว่าเราแบบ วิ่งตามบอล แล้วตวัดเท้ายิงให้เข้าเลย เห็นอะไรปะ เราอาจจะตอบตัวเองไม่ได้นะครับว่าเราจะยิง เราเป็นอะไร เราเป็นคนที่ยิงแม่นที่สุด คนที่แบบ ทำประตูได้มากสุด เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเรายิงเข้าไหม และอาจจะไม่เข้าทุกครั้ง แต่เราตอบตัวเองได้เลยว่า ทุกครั้งที่บอลมันเคลื่อนที่มาหาเราอะทุกครั้งที่บอลมันอยู่กับเราอะ จะมีการยิงประตูเกิดขึ้น โอเคนะครับ มันจะมีมันมันจะไม่มีคำว่าแบบส่งคืนหลังหรือนู่นนี่นั่น มันจะต้องแบบได้ยิงอะบอลมาถึงเราปุ๊บได้ยิงอะ ที่ผมให้โฟกัสจังหวะตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเป็นส่วนสำคัญ ในการที่เราจะได้ประตู ต่อให้เราเก่งแค่ไหน ยิงเข้าโคตรแม่น แต่ไม่แต่ไม่กล้ายิงอ่ะ เราไม่ยอมยิงประตูอ่ะ ลูกบอลมันจะเข้าประตูอีกฝ่ายปะ แน่นอนอาจจะดูเห็นแก่ตัวแล้วแบบอ๋อเอาบอลไปเล่นที่บ้านเลยไหม มาสิ เดี๋ยวฉันจะเอาบอลไปเล่นที่บ้าน ฉันจะเอาบอลไปยิงประตูที่บ้านตัวเองคืนนอกว่า เมื่อถึงในพื้นที่ที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่เหมาะสมเรายิงประตูได้แล้ว ใครที่เล่นกองหน้าเล่นปีกไม่ต้องไปสนใจเลย เราเนี่ยแหละต้องยิงประตู โอเคไหม พอเราทำจังหวะตรงนี้ได้ดีแล้ว ตรง คล่องแล้วอะไรเงี้ย เราก็ค่อยพูดถึงเรื่องของการส่งบอลทำชิ่ง เออ เป็นไงครับเอาส่งบอลทำชิ่ง เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เรามีจังหวะ มีพื้นที่ในการเล่นที่มากขึ้น มีเวลาในการง้างเท้าในการในการเล่นบอล แบบว่าไง แทนที่ผมจะแบบได้บอลแล้วยิงเลยอย่างเงี้ย ผมก็แบบ ส่งบอลไปให้เพื่อนอ่ะ พอผมได้บอล ผมมาวิ่งพื้นที่นี้ เฮ้ยมันโล่งดีอะไรเงี้ย ผมก็จับบอลปุ๊บ แต่งสัก สามจังหวะ เออ จับบอลปุ๊บ แล้วก็เป็นไง แตะออกข้าง แล้วก็ ยิง โอเคไหมครับ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เดิมอ่ะ เพียงก็แค่เราต้องการโอกาสที่ดีที่สุดที่จะให้บอลมัน เข้าประตูที่โอกาสที่เราจะ ได้ยิงประตูอ่ะ โอเคนะครับดังนั้น ใครมีคำถาม ใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง ผมว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สุดยอดวิธีการยิงประตู สองพันยี่สิบสอง